Good morning ค่ะทุกคน วันที่ 3 นะคะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ Yellowstone กันนะดังนั้นเราจะย้ายที่พักจากบ้านที่ไอดาโฮไปพักแถวๆ Yellowstone ค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งเราก็ถึง Yellowstone ขับเข้ามาก็เจอฝูงไบซันนอนอาบแดดอยู่ รถที่นี่ค่อนข้างติดเลยทีเดียวเมื่อเปรียบเทียบกับ Grand Teton National Park คงเป็นเพราะปริมาณนักท่องเที่ยวที่มากกว่า และน้องไบซันที่ข้ามถนนไปมาแบบนี้ Yellowstone เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่มาก แล้วก็มีเอกลักษณ์ส่วนตัวตรงที่ว่าเขาได้รวบรวม Thermal Features ไว้ด้วยกันอย่างเช่น Hot Spring Geysers รวมถึงยังเป็นบ้านของหมีกริซลี่ แล้วก็หมาป่า ฝูงไบซันและเอลฟ์อีกด้วย จากทางเข้าฝั่ง West เราจะขับรถลงใต้ จุดแรกที่เราจะไปก็คือไปดู Old Faithful Geysers ในวันนั้นเวลาที่คาดการณ์ว่าเกเซอร์จะปะทุก็คือบ่าย 1:42 นาที ก็ยังพอมีเวลา เราก็เลยพักกินข้าวกันก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่ Old Faithful แล้วนะคะกำลังรอเวลาที่มันจะปะทุขึ้นมา คนเยอะมากเลยจุดไหนดี เอาตรงไหน Yeah. Oh yes.
จุดถัดไปที่เราจะไปดูกันก็คือ Midway Geyser Basin ไฮไลท์ของจุดนี้ก็จะมี Excelsior Geyser แล้วก็ Grand Prismatic Spring Geyser ที่ทุกคนเห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือ Grand Prismatic Spring ไอ้สีส้มๆ สีเหลือง สีเขียวที่เราเห็นอยู่รอบๆ Hot Spring ที่มีน้ำสีฟ้าเข้มเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นแบคทีเรียที่ชอบความร้อน อันที่จริงเราตั้งใจจะไปไฮเพื่อที่จะเห็น Grand Prismatic จากมุมบนแบบนี้ แต่ว่า
มันปิดค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาบอกว่า
ช่วงที่เราไปเป็นช่วงที่หมีกำลังออกมาหาอาหาร ซึ่งการเดินเข้าไปในเทรลนี้หมีอาจจะคิดว่าเราไปแย่งอาหารมัน เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะ อุทยานเขาก็เลยปิดเส้นทางนี้
มันปิดแต่ว่าเราเห็นกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งเขาเดินออกมาจากทางนั้นค่ะ Hi, did you guys hike to the Grand Prismatic Spring?
Yeah.
Is that dangerous?
No.
No.
It was pretty easy.
It was very easy.
สรุปเราก็คือเราตัดสินใจกันไม่ไปนะคะ เพื่อความปลอดภัย
ไม่อยากโดนหมีกิน
ในชีวิตและทรัพย์สินและไม่อยากโดนหมีกิน
ไม่แล้วเราไม่ควรไปรบกวนมันด้วย
ใช่ แล้วก็ปล่อยให้น้องเขาหาอาหารเพิ่งออกมาจากหน้าหนาวก็ให้น้องเขาได้กินอาหารไปนะคะ
จุดถัดไปที่เราจะไปก็คือ West Thumb Geyser Basin
เราอยู่ที่ West Thumb Geyser Basin แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ แล้วมันอยู่สูงมาก ดังนั้นมันเลยหนาว เดี๋ยวเราจะแต่งตัวกันนิดนึง
จุดขายของ West Thumb ก็คือ Hot Spring ที่ติดกับ Yellowstone Lake ตอนที่เราไปอากาศมันเพิ่งอุ่นขึ้น ดังนั้นบางส่วนของ Yellowstone Lake ก็ยังเห็นว่ายังมีน้ำแข็งอยู่บ้าง เจ๋งดีเนอะ ของสองอย่างที่ต่างขั้วกันอยู่ติดกันแบบนี้ น้ำทะเลสาบที่เย็นเป็นน้ำแข็ง กับบ่อน้ำพุร้อนที่เดือดปุดๆ
ทุกคนมุมนี้คือสวยมากจริง ทุกคนถ้ามา Yellowstone แนะนำให้มานะคะ ทุกคน
ตรงนี้คือตรงไหนนะ
ตรงนี้คือ <laughs> Black Pool ค่ะ Black Pool แล้วฉากหลังก็คือเป็นYellowstone Lake พร้อมกับ Mountain
สักอย่าง
somewhere somewhere เออ
จุดสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะไปดูกันก็คือ Lower Geyser Basin จุดไฮไลท์ของ Lower Geyser Basin นะคะก็คือ Mud Pot จริงๆแล้ว Mud Pot กับ Geyser หรือ Hot Spring มีโครงสร้างที่คล้ายกัน แตกต่างกันอยู่อย่างเดียวตรงที่ว่า Mud Pot จะมีปริมาณน้ำที่จำกัด นอกจากบ่อโคลนเดือดก็ยังมีเกเซอร์ให้เราได้ดูด้วย ใหญ่มาก
ทุกคน stop สุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ที่นี่ก็คือ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้อยู่ อันนี้อยู่ๆก็ระเบิดขึ้นมา Oh my god
ไอน้ำพวยพุ่งมาก
ฝั่งเนี้ยก็เดือดอ่ะ เดือดไม่ไหวแล้ว Oh my god แล้วก็คือไปแล้วนะคะ
วันนี้เราเก็บทุกจุดตามที่เราได้แพลนไว้เลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วระหว่างทางเนี่ยเราก็ยังแวะถ่ายรูปกับไบซัน
มีตัวนั้นนะคะ พอลล่ามันวิ่ง จริง
โดนแกล้งซะงั้นน่ะ แล้วก็เจอหมีด้วยค่ะ ใกล้มากๆ อุทยานแห่งชาติเขาได้แนะนำว่าให้เราดูหมีได้ในระยะห่าง 91 เมตร หรือประมาณ 100 ยาร์ด
นั่นคือวิลลี่ค่ะ
วิลลี่ ใกล้ไปไหม ระหว่างทางกลับเนี่ย เราก็แวะดูน้ำตกชื่อ Firefall วันนี้ก็เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว ขอตัวกลับโรงแรมไปพักผ่อนก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เรายังอยู่ที่ Yellowstone กันต่ออีก1วัน ช่วยติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย